โอ้
ชนะแล้วแบบพัฒนาเจ้าของ
โอ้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  คักแน่คักแน่
ตัวหางเลยมาขึ้นที่แรก
ฮะ เอารุ่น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  บางนึงหันกลับไปดึงขั้นนั่นละ พอกำนั่นน่ะไปดึงขั้นนั่นมาแล้วจังไหนจังค่อยมาตกนี้
คือไหนคือติดลายครับยาย
ฮะ
คือไหนคือติดลายเนี่ย
เอายังไงเราเกียรหันน้อยเดียววันนี้เราก็เลยไหลลงมาพี่มันลม อืม มันลมไปดึงขั้นนี้ล่ะขั้นนี้ติดที่แรกน่ะ
ครับ มาติดสองคัน
ฮะ
เอาไปมาติดสองคันเลย
เอามากับมาดึงแก้กันตัวบัดนี้ เอา เออเออ อ่าอ่าอ่า มันก็ลมคักลมแน่โพดคุณน่ะใบมีดอยู่ไหนคุณน่ะ เอารุ่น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  โอ้ ด ขึ้นอยี่ดอกบัดนี้ขึ้นอยี่ดอก ขึ้นอยู่ <laughs> โอ้โหย <laughs> ลมคักลมแน่
ต่างคอนเทนต์
ฮะ
ต่างคอนเทนต์นะ
ไว้เอาไว้บักลาเบิ้งบักลาบักลาสร้างบ้าน ฮะ บักลาสร้างประมาณน้ำแถะ <laughs> อ้าว บูดโถลอง อ้าวไปเลยบัดนี้ไปเลยไปเลย อ้าว ไปไป ไป นาน ไปเลย ได้เรียบร้อย <laughs> โอ้ยเบิ่งร่องรอยเบิ่งร่องรอย <laughs> โอ้ย ไปล้างบัดเนี้ย
นานนี้แล้วพ่อสิกินน้ำพ่อ
<laughs>
ไอ้นี่ดิกันไอ้ล้อล่างล่าง
อ่ะอ่ะ ใบมีดก็อยู่ไหนพี่ <laughs> เอาโซ
เอาไปหุ่นเลยเจ๊ เอาไปหุ่นเลยเจ๊ เอาไปบ้านเขาได้แล้ว
<laughs> ใบมีดบัดนี้เอาใบมีด เอาใบมีดเอาใบมีด <laughs>
เฮ้ยเอาขี้หลอกมันดู
ฮะ <laughs> บ่มีแนวเฮ็ด
ไปขอบใจอะไรกำลังใจ
บ่มีแนวเฮ็ด <laughs> เป็นยังไงบัดนี้พ่อใหญ่หนูบัดเนี่ยแปลนดีบ่บัดเนี่ยแปลนดีบ่ แปลนลิ้นเลยหก <laughs> หญ้าหลายๆไปไสล่ะบัดเนี่ย ฮะ หญ้าอยู่นี่หลายๆไปไสบัดเนี่ย <laughs> เออคักบ่นี่ละ ในวิกฤตมันก็มีโอกาสเห็นว่าน่ะหญ้าหกๆหายหมดเลย <laughs> ไปบอกจากโคกเนาะหน้าบ้านเฮาแหม โอ้ยแปลนดีบักไง <laughs> อ่าเหลือใบมีดปะนี่
ของแค่เลี้ยงมันก็ลดได้แล้ว
เออ แล้วลงอ้าว ไปเลย ไปเลยไปเลยอึบ อึบ ไป นาน <laughs> ไปโลดบัดนี้ เออ ไปเลยไปเลยบัดนี้โอ้ย ฮะเอาก็จังว่าเราขายยานั่นน่ะมันมืนลงมาน้อยเดียวนะ ว่าสิเกตหันน้อยเดียว เพิ่นก็ลืมมืนลงมาตัวมันก็บ่ขึ้นจนตัวบัดนี้นะ อืม <laughs> ก็ยังว่า
ว่ามันเป็นหยังวะ
บ่เออบ่แม่นแล้วว่าหญ้าหม้องนี้มันหก เออก็เลยมันบ่แปลนหูแปลนตาว่าซะเด้ เออ <laughs> แปลนดีบ่บาทนี่ แปลนดีบ่ไงตัว <laughs> ป้าดโธ่ มาควักอีหูมันหยังมาโพดมาโพดแท้ พ่อใหญ่หนูคือบ่แกงกินแน่ต้มกินแน่นี่มาควักอีหูมนี่ เฮ้อ บ่คือหลายคักหลายแน่แท้ โอ้ยบ่เห็นแหม พ่อว่าหญ้าหกบัดนี้หญ้าแปลนเราค่อยเห็นแหม เอากันยังว่าอันรถพอกำนันแล้วอันเกียรหนีออกน้อยเดียวแล้วเราอัน เรามือลงมาเออ มือลงมา มือลงมาเราก็เลยบ่อันและขึ้นบ่ได้ซะเด้ พูดอ่ะ อุ้ยโพดโพ พูดอ่ะ เอารถไอ้อันแล้วน่ะไปดึงรถให้ไอ้วีดรถหกล้อล่ะไปใส่มันบัดนี้รถหกล้อแล้วออกมากับรถหกล้อแล้วมาดึงอ่ะ <laughs> รถคันเราไปดึงให้แล้วมาดึงอ่ะ ว่าสันเคาะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะแม่กำนันสวัสดีค่ะ